ครับ ซึ่งโซนนี้เขาก็จะมีทุเรียนนะครับ แล้วก็มีหลากหลายราคาให้เลือกทุกวันเช่นเคยนะครับ ก็ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดไทเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ที่โซนของ อ่า โซนตลาดลาวนะครับ ซึ่งสินค้าก็จะมีอาหาร ของภาคอีสานครับ ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าผักอีนูนใช่ไหมครับ นี่ผักอีนูนครับ อันนี้เป็นเห็ดเผาะ แล้วก็มีหลากหลายนะครับ ไก่แล้วก็ มันก็จะเป็นปลาหลดแห้งแล้วก็หนังวัวนะฮะ ฝั่งนั้นก็จะเป็น แม่เป้งนะครับ แม่เป้งอ่าไข่มดแดงครับ แล้วก็เป็น แมงอีนูนนะครับ เราลองกินมาเบิ้ง ก็ฝั่งนี้ก็เป็นร้านขายกบขายอาหาร อ่าอาหารป่านะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้าคนก็จะคึกคืนนิดนึงครับ คนที่มารับของไปขาย ตามตลาดนัดอะไรต่างๆนะฮะ สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นโซนของอาหารทะเลนะครับ แล้วก็ พวกปลาหมึกพวกหอยอะไรนะครับ อันนี้ราคาตามป้ายเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะครับ ก็มีหลากหลายราคาให้เลือกนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นหอยแครงหอยแมงภู่นะฮะ ก็ อาคารนี้ก็จะเป็นอาคารของอาหารทะเลทั้งอาคารเลยครับ จะแยกเป็น อ่า ปลา ปลาทะเลแล้วก็ปลาน้ำจืดแล้วก็ปลาแห้งอะไรต่างๆนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตอนเช้าก็จะมีพ่อค้าแม่ค้า อ่ามารับของไปขายเป็นจำนวนมากนะครับ ก็จะวุ่นวายนะครับตลาดตอนในตอนเช้านะ ส่วนนี้ก็จะเป็นปลาแห้งปลาแดดเดียวนะครับพวกปลาหมึกปลานิล อ่าปลาสลิดอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนข้างในโน้นก็จะเป็นโซนปลาสดนะครับ ปลาตัวเบ้อเร่อเลยนะครับไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกันมันปลาบึกนะไม่ปลาบึกก็ปลาสวายนะครับ ที่เห็นนอนอยู่นั้นก็เป็นปลาครับเหมือนปลาบึกเลย ตัวโตเท่าหมอนข้างเลยนะครับ ตอนเช้าก็จะมีพระมาบิณฑบาตแต่เช้าเลยนะ สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นโซนของ ผักผลไม้อะไรต่างๆครับส่วนมากก็จะเป็นผักนะครับ ซึ่งโซนนี้น่าจะเป็น อ่าโซนค้า ส่งนะครับเพราะว่าเขาทำเป็น ถุงเป็นถุงอะไรไว้นะครับ ส่วนค้าปลีกก็ต้องไปหาดูอีกทีนึงนะครับ ก็จะมีผักอ่าพื้นบ้าน กะเพราโหระพาอะไรต่างๆนะครับ ที่เขาทำเป็นมัด ไว้ให้สำหรับพ่อค้า มาเลือกที่จะไปขายต่ออีกรอบหนึ่งนะ ก็เยอะแยะหลากหลายร้านให้เลือกกันเลยทีเดียวนะครับ แต่อาจจะต้องระวังในเรื่องของรถซาเล้งที่เขากำลัง ขับส่งสินค้านิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงเช้าก็อาจจะจอเจียนิดนึงนะครับ สำหรับผู้คนที่ หรือว่าพ่อค้าที่มารับ ของไปขายที่ตลาดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ที่เห็นเป็นรถเยอะๆก็คือรถที่มา รับของเพื่อที่จะไปขายนะครับ แล้วก็รถที่มาส่งของส่งผักส่งอะไรต่างๆนะครับ ก็ผักก็มีค่อนข้างที่จะครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น อาหารอีสานหรือว่าอาหาร ทุกภาคนะครับของ ก็รวมอยู่ที่ตลาดไทนี่เช่นกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของพริกนะครับ นี่ครับ ก็อาคารนี้ทั้งอาคารก็ เรียกได้ว่าเป็นอาคารของ พืชผักนะครับ ก็สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นโซนของ รถที่เข้ามา ขายของนะครับ อาจจะมีอาหารอีสานมีพวก อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่นะครับ ก็โซนนี้ก็จะเป็นการวางขาย น่าจะเป็นค้าปลีกนะครับ เหมือนเหมือนประมาณอารมณ์ประมาณเหมือน อ่าเอาลงมาจากท้ายรถแล้วก็ขายกันตรงนี้เลยประมาณนั้นนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นสินค้าที่ขายปลีกมากกว่านะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะมาวางขายนะครับเพราะว่าจะเห็นว่าพ่อค้าแม่ค้าเอาลงมาจาก หลังรถแล้วก็ขายกันตรงนี้เลยนะฮะ ก็จะมีพวกผักอาหารอีสานอะไรต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นผักหวานป่านะครับแล้วก็ พวกมะเขือพวงมะเขืออะไรต่างๆครับ ที่เขามาขายตรงนี้น่าจะเป็นการขายแบบ ขายปลีกนะฮะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีพ่อค้า ก็มารับ ไปขายอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ ผักหรือว่าอาหารก็ค่อนข้างหลากหลาย ทุกภาคของประเทศไทยเลยครับตรงนี้ก็จะเป็น อาหารอีสานนะครับ ลิ้นฟ้านะครับ แล้วก็เป็น มะกอกที่เขาไปใส่ส้มตำนะครับ ก็จะเป็นร้านค้าของ ขายปลีกนะครับแล้วเขาเรียงรายอยู่ตรงนี้ก็ขายขายกัน ตรงท้ายรถเลยนะครับ ส่วนโซนนู้นก็น่าจะเป็นโซนของ อ่าผักเช่นกันนะครับก็จะเป็นแผงอยู่ข้างในโน่นครับ นี่เป็นหน่อไม้นะครับ ในส่วนของอาคารนี้ก็จะเป็นอาคารของ อ่าพวกหอมกระเทียมแห้งนะครับแล้วก็มี พวกมะเขือเทศ โซนโซนนี้น่าจะเป็นโซนเครื่องเทศนะครับ ที่เห็นอยู่ใส่ ผ้าเขียวๆไว้ก็จะเป็นมะนาวนั่นเองนะครับ ก็โซนนี้ก็ ร้านนี้ก็จะเป็นมะนาวทั้งทั้งทั้ง อ่า ทั้งแผงเลยนะครับ ส่วนโซนข้างในก็น่าจะเป็น อ่าเครื่องเทศพวกหอมกระเทียมหอมหัวใหญ่อะไรประมาณนี้นะฮะ โซนนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เลยนะฮะ มาต่อที่โซนต่อไปเลยครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนของ อ่า ทุเอ่อฟักทองนั่นเองนะครับ จะไปทุเรียนเลยเลย เป็นฟักทอง ล็อกนี้ก็ทั้งล็อกเลยนะครับทั้งสองฝั่งเป็นฟักทองแล้วก็ ฟักเขียวนะครับ ก็มีหลากหลายร้านค้าให้เลือกเลยนะครับ เป็นกองเบลเลอร์เลยนะครับสำหรับฟักทองแล้วก็ ฟักเขียวนะครับ ก็ทั้งซอยนะครับทั้งทั้งล็อกนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ฟักทองฟักเขียวซะทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราจะไปดูอีกอาคารนึงครับซึ่งตลาดไทก็มีหลากหลายอาคารแล้วก็หลากหลายสินค้าแตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยว จะพาไปดูอีกอาคารหนึ่งนะครับ ก็มาเข้าสู่อีกอาคารหนึ่งครับซึ่งอาคารนี้ก็จะเป็นพวก อ่า ถั่วนะครับถั่วลิสง แล้วก็จะเป็น ข้าวโพดนะครับ แล้วก็ข้างในโน่นก็จะเป็น แตงไทยนะฮะ ก็จะมีพ่อค้า รายย่อยนะครับจะ มาซื้อ ของอ่าพวก ข้าวโพดนะครับเพื่อที่จะไปต้มขายต่ออีกรอบนึงเองนะครับ ก็เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่มาเดิน ตลาดไทครับก็คงจะไม่พลาดอ่าโซนนี้ครับก็คือโซนผลไม้ตามฤดูกาลนั่นเองครับ ซึ่งโซนนี้เขาก็จะมีทุเรียนนะครับ แล้วก็มีหลากหลายราคาให้เลือกทุกวันเช่นเคยนะครับ ก็ หลายล็อกนะครับเป็นทุเรียนล้วนๆเลยนะครับก็ในแต่ละล็อกต่างๆก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามา ลงทุเรียนกัน ประมาณนี้นะฮะ ก็จะว่าอ่า ไปเดินดูทุเรียนก่อนครับ ก่อนที่จะ อ่า เลือกซื้อนะครับ เพราะว่าต้องดู เปรียบเทียบราคากันหลายๆร้านนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะฮะ ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปว่าอาอาจจะมีหลายๆร้านแล้วก็หลายๆคุณภาพนะครับอ่าอยู่ที่เราเลือกนะครับ แล้วก็นะคะ ตลาดไทนะครับก็เป็น ตลาดสินค้าขายส่งขนาดใหญ่นะครับสำหรับ คนพ่อค้าแม่ค้าที่จะมา รับ ผลไม้หรือว่าสิ่งของอะไรต่างๆไปขายต่อนะครับก็ เหมาะนะครับสำหรับคนที่กำลังหาอาชีพหรือว่าหาช่องทางในการขายของครับตรงตรงนี้ก็จะเป็น อ่า อินทผลัมนั่นเองครับ ซอยนี้ทั้งซอยก็จะเป็นอินทผลัมทั้งหมดเลยนะครับ มีทั้งอ่า ลูกสีเหลืองๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรแต่ว่า อินทผลัมครับมันค่อนข้างที่จะ เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะครับ ก็มีหลากหลาย ร้านค้าให้เลือกเช่นเคยนะครับ อ่าทั้งล็อกทั้งซอยนี้ก็จะเป็น อินทผลัมนะครับ นี่นะครับโซนนี้ก็จะเป็น อินทผลัมทั้งทั้งล็อกนะครับแล้วก็มาอีกล็อกหนึ่งก็จะเป็นอินทผลัมเหมือนเคยนะครับ นี่ครับ มีทั้งลูกสีเหลืองและก็ลูกสี แดงๆนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เดินนะครับระวังรถซาเล้งด้วยนะครับเพราะว่าเขาขับค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงเพราะว่าเขาต้อง อ่าทำงานแล้วก็ รีบไปส่งผลไม้นะฮะ ส่วนเราก็ต้องระวัง ตัวเองนิดนึงนะครับ โซนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนพวกมันพวกเผือกอะไรต่างๆนะครับสำหรับโซนของ อ่าโซนนี้ครับก็จะเป็นโซนนี้ทั้ง ทั้งอาคารอะไรก็จะเป็น เผือกนะครับตรงนี้น่าจะเป็นเผือกแล้วก็มัน ก็ทั้งล็อกทั้งอาคารเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะฮะก็จะเป็น อันนี้ผมว่าไม่มั่นใจว่ามันเป็นมันอะไรครับน่าจะเป็น เหมือนมัน แถวอีสานนะครับมันมันอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ครับ อ๋อ เหมือน หัวไชเท้าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ